สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ ขัอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
บ
Sport zabb Family
Sport Zabb Family
วันนี้พี่เอใครที่แบบว่าชื่นชอบในการเพาะกายนี่นะ
ครับผม ครับ
ต้องดูเลย
ใช่
เพราะวันนี้นะเพาะกายอยู่ข้างๆหล่อมแล้วนะคะหน้าตาแบบน่ารักมาก
ใช่ครับ
แล้วก็หุ่นดีด้วย
ครับ ใช่
ขอต้อนรับนะคะ น้องสมายค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ น้องสมายน่ารักเนาะเมื่อตอนแรกเห็นหน้าแบบว่าดูแบบน่ารักอะแต่พอเห็นกล้ามแล้วแบบไม่กล้าหือเลย
เออ แขนคุณสองข้างรวมได้น้องข้างเดียว
<laughs> เออ ไม่กล้าหือกับน้องเลย ตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างลูก
เออ
ตอนนี้เป็นเทรนเนอร์ค่ะ แล้วก็เป็นนักกีฬาเพาะกายอาชีพค่ะ
อืมหนู
นักกีฬาเพาะกายอาชีพ
อาชีพเลย
ใช่ค่ะ
อื
เออ
ม
ถามหน่อยคือปกติแล้วอะคือผู้หญิงเนี่ยนะเราเวลาแบบกล้ามใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยบางคนเขาก็จะแบบไม่ คือไม่ค่อยเล่นกล้ามให้ใหญ่ไงแต่ทำไมหนูแบบอยู่ดีๆหนูมาชื่นชอบในการเพาะกายลูก
ค่ะ หนูชอบกล้ามเนื้อค่ะ รู้สึกว่าเหมือนเราอยากให้มันมีไอ้พวกเนี้ยอยู่บนตัวเยอะ
คือหนูชอบมาตั้งแต่เมื่อไหร่
ๆ ชอบตั้งแต่เริ่มเล่นค่ะ แต่ตอนแรกเราไม่รู้ว่า
ตอนแรกเออ
การที่จะทำให้หุ่นเป็นแบบเนี้ยมันทำยังไงได้บ้าง
อ๋อ
จนเราเล่นมาเรื่อยๆหลายๆปีเข้าเราก็จะมีแบบโค้ชที่เก่งมากขึ้นหรือมีลู่ทางมากขึ้นแล้วก็
อ่า อ๋อ
เจอเป้าหมายแล้วว่าเราจะเป็นแบบนี้
แล้วตอนเด็กๆเล่นอะไรอ่ะเหมือนกับเล่นกีฬาอะไรที่ชอบ
เออ
ไม่เล่นกีฬาอะไรไม่เป็นเลย
ไม่เลย
ไม่เลยกีฬาสีหนูก็โดด
อ๋อ
<laughs> กีฬาสีก็โดดเรียน
ใช่ก็คือว่ายน้ำไม่เป็นทำอะไรไม่เป็นเลย
<laughs> เออ อ้าวจริงป่ะก็คือเป็นแบบผู้หญิงตัว
ใช่ค่ะจริง
ก็คือผู้หญิงอยู่
เล็กๆคนนึงอ่ะ
ๆใช่ค่ะ
เฉยๆไปวันๆก็คือเรียนไปก็
ใช่ค่ะ
อย่างนั้นเลย
ใช่
อ๋อไม่แล้วเมื่อก่อนตัวขนาดไหนตัวพี่อ๋อมไหม
อ๋อ เท่าแม่ไหม
ไม่นะ48อะค่ะ
อุ้ยก็พอๆกัน
ตอนที่จะหุ่นเพรียวๆอย่างนั้นนะเคยไปแบบเดินสายประกวดอะไรอย่างงี้ไหม
ตอนนั้นตอนเรียนมาทำเหมือนเดินสายประกวด
อืม
นางงามอะค่ะ
นางงาม
ใช่ใช่
อ๋อ
เฮ้ย
ใช่คือเหมือนแบบมีตอนนั้นมีเหมือนเราไปเรียนแล้วก็เหมือนมีพวกพี่เลี้ยงนางงามเขาก็มาทาบทามไป
เออ อืม อืม อ่า
เรา
อ๋อ
แต่เขาได้นะเพราะเขาสูงเลย
ด้วยความเป็น เด็กแบบชอบหาประสบการณ์ก็เลยไป
เออ อ่า
ประกวดได้ประมาณปี2ปีแต่
อ๋อ
อืม
ก็ไม่ได้ชอบขนาดนั้น
อ่า
ใช่แล้วก็มีรับงานแบบ
อ๋อ
MC อะไรบ้างตอนเด็ก
จากรูปร่างเพรียวนางงามต้องเพรียว
ๆค่ะ
เพรียวต้องมีเอวแบบว่าเออรูปร่างแบบเพรียวอ่ะ
วันหนึ่ง เออ พลิก พลิกมาอีกด้านหนึ่งเลยวันหนึ่งเออก็เลยสงสัย
เออ
ว่าเอ๊ะ
สงสัยยังไงคุณอะ
สงสัยจังว่าอ้าวทำไมอยู่จากหุ่นเพรียวๆที่ผู้หญิงเขาน่าจะชอบกัน
อืม
ค่ะ
อืม
มาเป็นแบบนี้เลย
อืมอืม
จุดเปลี่ยนตรงนั้นอะ
อืม มันเริ่มจากเราเริ่มเข้ายิมบ่อยขึ้น
อืม
แล้วก็มีโค้ชคนแรกอะค่ะเขาก็เลยเหมือนแบบมาทักเราว่าลองไปแข่งกีฬาประเภทนี้ไหมมีรุ่นเยาวชน
อืม อ่า
เราก็ด้วยความที่แบบอยากหาประสบการณ์อยู่แล้วก็เลยแบบ
เออ
ไปขอแม่ว่าแบบขอไปแข่งแต่รุ่นแรก
ไม่แต่ว่าตอนนั้นรูปร่างหนูยังไม่มีกล้ามเยอะใช่ไหม
ใช่ค่ะ แต่รุ่นแรกที่มาแข่งมันเป็นเยาวชนแล้วบวกกับมันเป็นบิกินี่โมเดลซึ่งก็คือผู้หญิงหุ่นดีที่
อ๋อ เออมีกล้ามนิดนึงอ่า
มี lean ใช่
อ๋อ
แล้วก็รูปพวกนี้ไปให้แม่ดูว่าเนี่ยแข่งประมาณนี้นะแม่ก็โอเค
อืม ไปขออนุญาตแม่ก่อนเออแล้วแม่
ใช่
อ๋อ
บอกว่าไง
แม่เขาก็ไม่ตอนแรกเขาก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แต่พอเราบอกว่าแบบกล้ามมันไม่ได้เยอะมากมันประมาณ <laughs> มันประมาณนี้เราอยากไปหาประสบการณ์เขาก็เลยให้ลอง
อ๋อ
เออ
ไปแข่ง
เออ
แล้วพอเราไปแข่งมาเวทีหนึ่งเรารู้สึกว่าเราเริ่มชอบเราก็เลยเก็บตัวต่ออีกปีหนึ่งเพื่อไปแข่งงานเดิม
อืม
แต่ขยับรุ่นขึ้นมาเป็นรุ่นทั่วไปก็คือไม่ใช่เยาวชนละ
อ่ะ
พอมันทำ2 ปีติดเรารู้สึก
ไม่แล้วรุ่นทั่วไปกับแตกต่างจากรุ่นเยาวชนยังไง
เออ
เยาวชนก็คือเขาแบ่งอายุค่ะก็คือไม่เกิน20
ค่ะ
ปีตอนนั้นมา19 20
อ๋อไม่
เราก็สุดท้ายปีสุดท้ายพอดีที่แข่งเยาวชนได้
อายุอ่า อืม
อ๋อ
ก็เลยลองไปแข่ง
อืม
แล้วปีถัดมาเราก็เก็บตัวอีกปีหนึ่งเพื่อไปแข่งรายการเดิมแต่ว่าเป็นรุ่นทั่วไป
อ๋อ อ่าแล้วกล้ามเนื้อมัน
ใช่
เออเปลี่ยนไปไหม
ต้องเยอะขึ้นไหมอืม
ก็ เราทำปีต่อปีมันก็ดีขึ้นค่ะ shape ดีขึ้นแต่ตอนนั้นมันก็ยังคือหุ่นผู้หญิงที่มีกล้ามทั่วไป
อืม อืม
อ๋อ
ยังไม่ได้เป็นไซส์นี้แล้วทีนี้พอเราแข่งในไทย
อืม ทักเมื่อไหร่
ประมาณ3 ปีเรารู้สึกว่ารุ่นมันมีให้ลงน้อย
ไม่แล้วเราได้ทุกเวทีเลยไหมที่เราไปประกวด
ส่วนใหญ่มันจะได้ที่2ที่3ค่ะในไทย
อืม
อ่ะแล้วก็บวกกับตอนที่เราเด็กๆกล้ามเนื้อเรามันยังไม่ได้เยอะขนาดนั้นแต่ว่าด้วยความที่เราก็เอา
อืม
shape
อืม
เข้าสู้มันก็อาจจะแบบติด top three
เชฟเราอะไรที่แบบกรรมการเห็นแล้วบอกว่าเฮ้ยอันนี้แหละชนะเลย
คืออาจจะเป็นด้วยความที่แบบ shape ในบิกินี่โมเดลมันคือ
เอวไหมเด็กจุดเด่นเรา
upper ใช่ค่ะเอวมันคือเอวแล้วก็
อืม
ขา
อ
สะโพกอะไรแบบเนี้ยแต่ก็คือหลักๆก็คือกล้ามเนื้อแต่ไม่ได้จัดมากแต่ต้อง
ื ม
lean
อืม
แล้วก็ยังดูเป็นผู้หญิงอยู่แต่พอเราหลังจากนั้นเรามาเริ่มย้ายเข้ามาอยู่ในกรุงเทพ
อืม
แล้วก็ไปซ้อมยิมที่แบบ ยิมที่เขามีนักกีฬาเพาะกายเยอะๆแล้วก็มีต่างชาติเยอะๆเราก็เลยรู้ว่าการแข่งต่างประเทศอ่ะมันมีหลายรุ่น
อืม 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 อืม
มันมีความท้าทายมากกว่ามันมีอะไรที่เรา สนใจอีกมากกว่าก็เลยลอง
อืม
move ไปแข่งข้างนอกค่ะ
อื
ใช่ก็เลยขยับรุ่นเลย
ม ถามนิดนึงไอ้ถามนอกเรื่องนะอันนี้ถามนอกเรื่องหนูมีแฟนไหม
ตอนนี้เหรอคะตอนนี้
ตอนนู้นตอนนู้น
มีค่ะมี
มี
อ่ะ
มีตอนที่เป็นแบบไปแข่งหรือยัง
ใช่ค่ะมีแล้ว
แล้วเขาแบบโอเคกับเราไหม
หึงไหม
โอเคค่ะโอเค
อ่า
ใช่เพราะถ้าให้เลือกระหว่างเขากับกล้ามไม่เลือกกล้าม <laughs>
เออเออพี่เอ
จะชัดเจนเป็นคนชัดเจน
พี่เอเนี่ยสมมุติว่าจะไปนะไปแข่งเดี๋ยวจะใหญ่เลย
อ่า
อืม
โอเคไหม
ทำงานเดิมดีกว่าไหม
<laughs> เออไม่บางทีผู้ชายเขาอาจจะแบบว่า
ใช่ใช่
เอ๊ะต้อง
เออ
แต่ส่วนมากแฟนมายจะเข้ามาตอนที่แบบเราเป็นอย่างนี้แล้ว
ปรึกษากันนิดนึง อ
เพราะฉะนั้นเขา
อ๋อ
ืม
ก็ต้องโอเคในแบบที่เราเป็นมาก่อนใช่ใช่
อ่า
จากช่วงที่ตอนนั้นยังเป็น หุ่นเพรียวอยู่ แล้วเราเริ่มทำยังไงจนถึงมันเริ่มขึ้นค่อยๆใหญ่ขึ้นเพราะว่าอันเนี้ยน่าสนใจนะ
อืม มันก็คือ
ผู้หญิงกว่าจะใหญ่เนาะ
เออ
ใช่ค่ะ
เออ
มันก็จะมีเรื่องของตารางซ้อมตารางอาหาร
อ่า
ที่เราอาจจะต้องแบบกินเยอะขึ้นมายเคยกินมากสุดประมาณ7มื้อก็คือสตาร์ตตั้งแต่6
อืม
โมงเช้าถึง4 ทุ่มอ่ะ
ไม่มีไม่ปล่อยให้หิวอะอะ
คือมันไม่ได้หิวอะค่ะมันต้องยัดอาหารตลอดใช่แล้วเราก็ต้องซ้อมหนักขึ้น
เออ
อ๋อทานทาน7 มื้อแต่ซ้อมหนักขึ้น
อืม อืม
ใช่ค่ะเหมือนเพื่อบิวกล้ามเนื้อให้มันเยอะขึ้น
อ๋อ
อ
ใช่แต่กล้ามเนื้อเรามันก็จะโตปีต่อปีอยู่แล้วเพราะฉะนั้น
ื ม อืม
shape เราเวลากด diet ลงมาเราก็จะเห็นแล้วว่ามันดีขึ้นหรือแย่ลง
อ
แล้วพอืเรา diet แล้วเราเห็น
ม
shape ตัวเองปุ๊บเราก็จะกลับมาแก้โจทย์ใหม่ว่าแบบ
อืม อืม
อะไรที่มันด้อยเราต้องแก้ตรงไหนอีกตรงไหนต้องเพิ่มอีกตรงไหนควรพอ
อืม อืม แล้วหนูเพิ่มอะไรที่ต้องจุดด้อยของเราเออจุดด้อยของ
ณเวลานั้นณเวลานั้น
อืม
เราเลย
หนูยังคิดว่าทุกส่วนอยู่ ในความคิดของหนูเพราะว่ารุ่นที่มายแข่งมันต้องใช้มันคือ
อ๋อ เออ
physique อะค่ะ
อืม
เราต้องเวลา diet ออกมามันจะเหมือน anatomy เลยคือเราต้องเห็นว่าอันเนี้ยไหล่
อืม อืม
แขนหลังเอว
อ
สะโพกขาเพราะฉะนั้นมันจะมีเรื่องของ
ื ม
detail กล้ามเนื้อที่เรารู้สึกว่ามันยังต้องแก้อีก
อืม
ใช่อย่างล่าสุดมายไปแข่งที่อินเดียมา
อืม
เราก็ diet ลงมาก็เป็นหุ่นที่ดีที่สุดของเราแต่เราก็รู้สึกว่า
อืม
เรายังดีได้มากกว่านี้อีกในรุ่นที่เราแข่ง
อ๋อเราคิดว่าเราดีแล้วแหละแต่ต้องดีกว่านี้อีก
ใช่ค่ะ แต่ดีได้อีกดีได้อีก
ต้อง
<laughs> ใช่ค่ะ
ใจสู้มากเลยเนาะกว่าจะได้หุ่นแบบนี้มาคุณผู้ชมทานอาหารก็ต้องควบคุมออก
ทานอาหาร
ใช่ค่ะ
กำลังเพิ่มอีก
เออ
กว่าจะได้ขนาดนี้ก็ต้องบอกว่าหลายอย่างอย่างที่บอกไปเอางี้เดี๋ยวพักแป๊บนึง
ใช่มัน เออ
แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อเส้นทางการไปแข่งของน้องอ่ะพักสักครู่ค่ะ
ครับ ได้เลยครับ ครับผม
มาพูดคุยกันต่อเมื่อกี้น้องบอกว่ามีแฟนนะ
อ่ะมาคุยกันต่อ มีแฟน
เออมีแฟนตอนนั้นมีแฟน
ตอนนั้นมีแฟนทำไมใช้คำว่าตอนนั้น
ตอนนั้น เพราะตอนนี้
ไม่รู้
เพราะตอนนี้ไม่มีอะค่ะเพราะตอนนี้ไม่มี
ตอนนี้
<laughs> อันนี้เกี่ยวกับเรื่อง เรื่องงานของเราไหมหรือว่า
ไม่เกี่ยวค่ะไม่เกี่ยวใช่เรื่องส่วนตัว
ไม่เกี่ยวเรื่องส่วนตัวเลย อ๋
เรื่องส่วนตัวเรื่องส่วนตัว
ใช่
อ
เออ
ขอย้อนกลับไปนิดตอนย้อนกลับไปตอนครั้งแรกนะตอนที่ยังเป็นรุ่นเยาวชนนะ
ค่ะ
จากเริ่มเตรียมตัวจนเข้าประกวดเนี่ยใช้ระยะเวลานานกว่า
ประมาณ3 เดือนค่ะ
3 เดือนนี่เรา กล้ามเนื้อเริ่มขึ้นแล้วเหรอ
ไม่ค่ะเหมือนแค่เราก็รีลงมาเพื่อให้มันเห็น shape
อืม
เวทีแรก
ให้ชัด
ใช่เวทีแรกแทบจะไม่มีกล้ามเลย
อืม
แต่ด้วยความที่มันเป็นรุ่นเยาวชนเราก็แล้วกีฬาเพาะกายเมื่อประมาณ 5 ปี
อืม อืม อืม
6 ปีที่แล้วมันไม่ได้
อืม
hard เท่าสมัยนี้
อืม
แล้วมันก็ยังไม่ได้เป็นที่รู้จักเพราะฉะนั้นคนแข่งมันก็จะไม่ได้เยอะมากค่ะ
อืม อืมอืม
อ๋อ
ไม่เหมือนทุกวันนี้ที่มันเริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้น
อ๋อคนแข่งก็จะเยอะขึ้น
ใช่ค่ะ คนแข่งก็จะเยอะขึ้น
อันนี้ถามว่าแบบ รายได้อะที่เข้ามาเวลาเราไปแข่งแต่ละครั้งเงี้ยค่ะเยอะไหม
ค่ะ รายได้ในการแข่งไม่เยอะค่ะ
เอออืมมันจะได้จากตรงไหนที่หนูจะได้เลี้ยงตัวเองได้
ทำ เอาจริงๆเอาจริงๆรายได้หนูอะรายได้หลักมาจากเป็นเทรนเนอร์มากกว่า
อืม อ๋
อ๋อ
ใช่ส่วนเรื่องแข่งอะเหมือนเราแค่
อ อันนี้เป็นคือเรื่องแข่งเพื่อเป็นโปรไฟล์ของเรา
มันเป็นโปรไฟล์ด้วยแล้วก็เหมือนแบบเป็น
อืม
passion ที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะทำ
อืม
แต่ถ้าเราไปแข่งต่างประเทศอย่างเงี้ยค่ะโอเคมันก็ถ้าเราเป็นนักกีฬาอาชีพแล้วอาจจะมีเงินในการแข่งขันสูงขึ้นแต่ถ้าเรายังเป็น
อืม อืม อืม
beginner อยู่แบบเหมือนเป็นสมัครเล่นไปแข่งอันนี้จะยังไม่ได้
อืม อ
ใช่มันืก็จะเหมือนเป็น rank ของมันไปอย่างตอนแรกมาเป็นสมัครเล่นใช่ไหมคะก็คือมันจะมีคำว่า
ม อืม อืม
pro card ก็คือตัวนี้ก็คือใบ
อืม
pro card ก็คือถ้าใครได้ใบนี้ก็แปลว่าเป็นนักกีฬามืออาชีพ
อืม
ถ้าเราไปแข่งใน
อ๋อ
stage ถัดไปถ้าติด top five ก็จะได้เงินรางวัลที่มันสูงขึ้นก็จะมี300,000ตึ๊ดๆๆไล่ไป
อ่า แล้วแต่
ตาม stage ที่มันใหญ่ขึ้น
ต้องไปแข่งทุกเดือนไหมลูกหรือว่าไปแข่งแบบปีหนึ่งกี่ครั้ง
ใช่ ไม่ค่ะปีหนึ่งปกติเขาจะแข่งกันไม่เกิน3เวที
อ๋
อ๋
ใช่
อ
อ
แต่ว่าถ้าเป็นนักกีฬาที่เขาอยู่โซนยุโรปหรือโซนอเมริกาอยู่แล้วมันก็จะได้แข่งบ่อย
อืม อืม
เพราะงานมันจะจัดโซนนู้นบ่อย
อืม
แต่ถ้าโซนบ้านเราที่จัดบ่อยก็จะมีเกาหลีมีญี่ปุ่น
อืม อืม
หรืออินเดียอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม
ซึ่งเราก็สามารถดู schedule งานแล้วก็ book ไปลงได้เลย
อืม แล้วเวลาเราไปแข่งอย่างเงี้ยเราต้องจ่ายตังค์เองหรือว่ามีคนคอย support ไหมคะ
เวทีล่าสุดไม่ได้สปอนเซอร์ที่อินเดียค่ะ
อ๋อ
ใช่แต่เวทีก่อนหน้านี้ที่ไปญี่ปุ่นกับเกาหลีใช้เงินตัวเอง
อ
ใช่เพราะถ้าเราไปแข่งต่างประเทศเราต้องใช้เงินในการจ่ายทุกอย่างเพราะว่าเราบางทีเราไม่ได้มีทีมไปเราไปคนเดียว
ืม อืม อืม อืมใจรักเนอะ
ใช่
เออ
เออ
สุด
ทำสุดๆด้วย <laughs> เขาบอกสุด
เออ อ่ะแล้วอย่างเงี้ยปุ๊บพอสมมติเราไปแข่งเมืองนอกพี่ถามเองนะอันนี้ต้องแล้วเรื่องอาหารการกินน่ะ
ๆอาจจะต้องทำการบ้านไป
ๆอืม
ว่าเราหาซื้อที่ไหนได้บ้างตรงที่เราไปพักมีแหล่งอะไรบ้าง
อืม อืมอืมอืม
อย่างที่มาไปอินเดียล่าสุดโชคดีที่เรามีสปอนเซอร์เพราะฉะนั้นสปอนเซอร์จะเป็นคนจัดการให้ทุกอย่าง
อ่า
อันเนี้ยจะโชคดีตรงที่เรามีสปอนเซอร์แต่ถ้าเราไม่มีเราก็อาจจะต้องแบบสมมติตอนมาไปญี่ปุ่น
เออ เออ อืม
เรา plan ไว้ว่าเราจะไปล่วงหน้าประมาณ4 วันก่อนแข่ง
อืม
ใช่ค่ะต้องไปล่วงหน้าเพราะว่า
อืม
เราต้องไปเตรียมตัวปรับสภาพร่างกายต่างๆมีหน้าที่แค่ซ้อมแล้วก็กินแล้วก็นอน
แล้วไปซ้อมยังไงอะลูก
เขายังไงอ่ะเออ
เราก็ต้องเลือกที่พักที่ใกล้ยิมถ้าบางรายการที่มันใหญ่มากๆเขาก็อาจจะมีแบบ ที่พักนักกีฬาในโรงแรมที่แข่งเลยแล้วก็มีจัดยิมไว้ให้เราก็ต้องเลือกงานที่ไปลงดีๆหน่อย
อืม อืม อืม
ใช่ค่ะแล้วก็อาจจะเพบอาหารไป
มีไอดอลไหมลูก ไอดอลของเรา
ไอดอลในไทยก็คือพี่พลอยนวลนารีค่ะ
ทำไมถึงชื่นชอบพี่พลอย
ตอนมาแข่งเยาวชนครั้งแรกมาเห็นพี่พลอยที่ backstage
อืม
ตอนนั้นเขายังแข่งในไทยอยู่
อ๋อ
แล้วเขาก็แบบเหมือน เตรียมตัวห้องเตรียมตัวนักกีฬาเขาก็
อืม
ถอดเสื้อคลุมออกแล้วก็โหตกใจด้วยแต่อีกใจหนึ่งก็รู้สึกว่าอันเนี้ยโคตร
ตกใจ
เออ
เท่เลย
ด้วย
อันเนี้ยโคตรเท่เลยอยากเป็นแบบนี้
แล้วกรรมการอะลูกเวลาเขามีมาตรฐานอะไรในการตัดสินว่าแบบเฮ้ยคนนี้แหละรูปร่างแบบเคย
อืม
ได้แชมป์
ก็อย่างบิกินี่ก็คือผู้หญิงที่หุ่นดีมีกล้ามแต่ไม่ต้องเยอะมากแล้วยังมองว่าเป็นผู้หญิงอยู่
อืม อืม อ่า
รุ่นถัดมาจะเป็น wellness ก็คือ upper จะเหมือนบิกินี่เลยแต่จะเน้นขาใหญ่ๆสะโพกใหญ่ๆใช่ค่ะก็รุ่น
อ่า อ๋อเน้นขาใหญ่ๆเหรอต้องขาใหญ่เหรอลูก
ใช่ค่ะรุ่นนี้จะขาใหญ่
ทำไมต้องขาใหญ่อะครับ
อ๋อ เออ
มันเป็นรุ่นของเขาไม่เข้าใจเหมือนกันอาจจะเป็นแบบคือรุ่นเนี้ยคนที่แข่งเยอะจะเป็นพวกบราซิลเม็กซิกันนะคะเป็นสะโพกเป็นขา
เออ
อ่ะจะเป็นอันนี้เรียกว่า
อ่า
wellness
อ๋อ
ใช่แต่ว่าต้องเป็นกล้าม
อ๋อ
เขามีศัลยกรรมไหม
ไม่มีค่ะ เพราะว่าถ้าศัลยกรรมมามันจะมองออก
จับได้ไหมโป๊ะเลยไหม
อย่างคนที่ทำสะโพกมา
อ่า
ถ้าเราไม่มี
เออ
hamstring ที่เป็นหลังขา
อืม
อ่า
มันจะไม่ได้ขึ้นมารับกัน แล้วเวลาเรา
อ๋
อ๋อ
diet อะค่ะ มันจะเห็นละจุดเกาะกล้ามเนื้อหมดอยู่แล้ว
อ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นคนที่ทำมาเราจะไม่มีเจาะแบบเขาเรียกจุดเกาะกล้ามเนื้อตรงนั้น
อ๋อ อ๋
ใช่
อ๋อ
อ
เพราะฉะนั้นถ้าทำมาก็คือรู้เลย
คือโป๊ะเลย
โปะเลย
อ๋อ
<laughs> คืออยากรู้ไงเพราะบางคนทำมามันเนียนเรามองด้วยตาเปล่าเราไม่รู้ว่าเฮ้ยคนนี้ทำ
ใช่แต่ทำหน้าอกได้ไม่มีปัญหาค่ะ เพราะว่าทำหน้าอกมันเหมือนแบบทำให้
อ๋อ
shape มันดูดีขึ้น
อืม
อ๋อ
แต่ถ้าศัลยกรรมตรงอื่นไม่ได้
หน้าอกไม่เป็นไร
อ๋อ เราไม่เป็นไร
หน้าอกไม่เป็นไร
หน้าตาทำได้ไม่เป็นไร
ได้หมด
สมมติทำจมูกทำตาได้หมดคางเติมนิดนึง
ได้หมดค่ะไปให้เต็มที่เลย
เออ
<laughs> ให้เต็มที่เลย
<laughs> ได้
ได้หมดเน้นจะ
แต่ยกเว้นไป
เน้นเชฟเน้น
ใช่
เออ
เชฟอ๋อ
เพราะมันมีสมัยนี้เขาทำเป็นแบบซิกแพคนะ
มันไม่เหมือนของจริงนะใช่ถ้าเรา
ใช่
diet ลงมา
อืม อืม
มันจะมองออกว่าอันนี้คือกล้ามเนื้อ อันนี้คือซิลิโคน ถ้าเอามาเทียบกัน
อืม
อ๋
ใช่
ใช่เพราะเราเห็นก็เราก็เคยเห็นคนที่ทำมาแล้วเราก็ดูออกว่าเอ๊ะ
อ อ่าเป็นยังไง
ซิกแพคมันแปลกๆมันดู
ใช่ค่ะมันเหมือนเอาอะไรมาวางไว้เฉย
เออแล้วก็
เหมือนเขากรีดไว้เนาะ
มีซิกแพคนะแต่
ๆใช่ค่ะ
เออ
ข้างๆมันดูมีอะไร
อ่าใช่ค่ะ
ยังดูย้อยๆนะ
เพราะว่าถ้าเรามีซิกแพคเราต้องมีเขาเรียก oblique ที่มันเป็นตัวเหมือนฟันปลาตัดด้านข้าง
ใช่เป็นริ้วๆอ่า
อ๋อคุณมีริ้วคุณมีริ้วตรงนี้ริ้ว
อ่า
ใช่ค่ะ
อ่า
ริ้วตรงนี้คุณก็มีนะริ้ว
อันนี้ย่น
<laughs> อ๋อ
อันนี้ใส่บูลด็อก
อ๋อ อ๋อ
<laughs> อันนี้หน้าผาก
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อ่า
แล้วรุ่นถัดมาก็จะเป็นรุ่นใหม่ก็คือ figure
อืม อืม
รุ่นนี้จะเป็น V taper ก็คือไหล่กลมหลังกว้างเอวเล็กใช่ค่ะ
เน้นไหล่
แล้วก็
อืม
อ๋อ
มีขาที่แบบเริ่มเหมือนผู้ชายมากขึ้น
อ๋
อืม
ใช่
อ
แล้วรุ่นถัดไปแล้วลูก
เขาเรียก Women Physique ค่ะ รุ่นนี้ก็จะทรงคล้ายๆไม้แต่ว่าจะตัวใหญ่กว่า
อืม อืม
แต่
ตัวคือใหญ่ยังไง
ไซส์ก็คือใหญ่มากขึ้น
อ๋อ
ที่มันดูแบบถ้ามองข้างหลังเราก็จะรู้สึกว่าไม่เหมือนผู้หญิงแหละ
อ๋อ
แต่ก็ shape ยังมีความแบบมีเอวมีไหล่มีอะไรแบบนี้แต่ว่า detail
อืม หนูจะไปไหมรุ่นนั้น
ไม่ไหว <laughs> เหนื่อย
อ๋อ
<laughs> เหนื่อย
มันต้องใช้เวลาเยอะมากแล้วก็ ต้องซ้อมหนักขนาดไหนไม่รู้กว่าจะได้ขนาดนั้น
อื
เออพูดถึงซ้อมเนี่ยเอาอย่างนี้นะถ้าเกิดสมมติว่าน้องก็ต้องแข่งในเดือนหน้าอย่างเงี้ยน้องจะต้องวางโปรแกรมซ้อมยังไงบ้างครับ
ม อืม อืม
ถ้าโปรแกรมแข่งตอนซ้อมเราจะไม่ได้ซ้อมน้ำหนัก weight จะไม่ได้เยอะขนาดเท่าตอน
อืม
off season นะคะ
อืม
อ๋อ
เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในช่วงทำเนื้อ
อืม
แต่ว่าน้ำหนัก weight จะ drop ลงมาประมาณครึ่งหนึ่งหรือ 70%จากที่เราเคยเล่นตอน off season
อืม
แต่เราจะเล่นเป็น high intensity มากขึ้นก็คือความเข้มข้นอาจจะเยอะขึ้น
อ
เช่นืเป็น
ม
super set drop set เล่นอะไรก็ได้ที่ทำให้เหมือนแบบมัน
อ๋อ
burn มากกว่าเดิม
อื
ใช่
ม
แล้วก็บวกกับตอนที่เรา diet อะค่ะอาหารเราต่ำ
อืม
แล้วเราก็ต้อง cardio เยอะ
อืม
แล้วทุกอย่างมันก็เหมือนตารางซ้อมมันก็ต้องสัมพันธ์กับที่เรากิน เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถยกได้เท่าเดิมอยู่แล้ว
อืม อ่า
เพราะฉะนั้นเราก็เลยเหมือนแบบเพิ่มจำนวนครั้งมากขึ้นนะพูดง่ายๆอะค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ drop น้ำหนักลงอะไรประมาณนี้
อืมแล้วหนูกินแบบพวก เสริมต่างๆไหมเสริมกล้ามเนื้อไหม
ไม่กินส่วนใหญ่มันจะให้ความสำคัญกับ supplement นะคะพวกวิตามินทุกตัว
อืม
ที่ทำให้เราดูไม่ค่อยโทรมแล้วก็ทำให้เรารู้สึกไม่เพลียเกินแบบ
อ๋อ
อืม
เออ
มัลติวิตามิน E นั่นกินหมดเลย
นู่นนี่นั่น อ๋อ
เพราะว่าเราใช้ร่างกายเยอะ
เออ
นักกีฬาใช้ร่างกายเยอะกว่าคนปกติเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแลตัวเองเยอะ
อืม อืม
มากกว่าคนปกติ
ไม่ได้เรื่องง่ายเลยนะการที่บอกว่าผู้หญิงคนหนึ่งตัวเล็กๆจากเวทีประกวด
จะบิ้วอ่ะจะบิ้วขึ้นมา
จากเดินสายประกวด
อ่า
ประกวดนางงามเออจนมาเป็นนักกีฬาเพาะกายนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
พวกนางงาม เออ คือขั้วหนึ่งมาอีกขั้วหนึ่ง
<laughs> คือว่ายากลำบากมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องกินอุ้ยออกกำลังกายก็ต้องหนักหนาเยอะแยะเต็มไปหมดเนาะ
อ่า
ใช่ค่ะ
อ่า
พยายามจริงๆ
ใช่เอา
อ่ะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวพักแป๊บหนึ่ง
พักแป๊บนึงเดี๋ยวมาคุยกันต่อ
โอเคพักสักครู่ค่ะเก่งอ่ะ
ครับผม
มาพูดคุยกับน้องมายต่อ
มา ครับผม
อ่ะถามนิดนึง
มีอืม
หนูเคยแบบว่า take ฮอร์โมนไหมเพื่อที่ทำให้เราแบบว่าเหมือนแบบทางลัดไปเร็วๆอ่ะให้ใหญ่ๆขึ้น
มี เคยมีประสบการณ์ตอนเด็กๆค่ะที่ยังความรู้น้อยๆ
เออ
อ่าเมื่อก่อน
แล้วเราก็ ใช่ค่ะเมื่อก่อน
อืม
แล้วทีนี้เราพอเราลองเข้าไปเรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีกับเราในหลายๆแบบ
อืม เขาฉีดหรือให้เราทานคะ
เป็นทานค่ะ
เป็นทาน
ใช่แต่ ผู้หญิงด้วยความที่ฮอร์โมนเราไม่ได้มีฮอร์โมนผู้ชายอยู่แล้วที่มันเยอะ
อืม อืม
พอเวลามันมีอะไรผิดปกติเข้าร่างกายเนี่ย
ปั๊บ
มันจะ kick in เร็วมาก
เหรอ
แล้วเราจะสังเกตตัวเองได้เลยว่ามันมีอย่างอื่นที่มันเปลี่ยนเช่นสิวขึ้นเยอะมากกว่าเดิมหรือเสียงเปลี่ยนหรืออะไรก็ตาม
เออ อ๋อ
เราก็เลยรู้สึกว่าอันนี้ไม่โอเค
อ
ใช่ค่ะ
ื ม
แต่มันก็เป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ทางการกีฬานะคะ
แล้วหนูนานไหมหนู take ไปนานไหมตอนนั้นอะ
ตอนนั้นประมาณไม่ประมาณเกือบ2 เดือนมั้งคะ
เกือบ2 เดือนก็เปลี่ยนเลยนะ
ใช่ค่ะ
อืม
เหมือนเวลาที่มี trans ที่ต้องการที่จะเปลี่ยนเป็นเพศผู้ชายหมอเขาก็จะ
อืม
take ตัวนี้ให้
อ๋อ
แต่เขาก็จะแจ้งก่อนอยู่แล้วว่าเรา take เข้าไปมันจะมีเอฟเฟกต์อะไรบ้าง
เออ
ใช่แล้วก็อาจจะต้องรับ
ขนขึ้นไหมลูกขนต่าง
ตอนนั้นเริ่มแบบเหมือนมีขนขึ้นชะไลๆเราก็เริ่มรู้สึกอันเนี้ยไม่ใช่แล้ว <chuckles> เพราะเราไม่ได้อยากเปลี่ยนเป็นผู้ชายเราแค่อยากมีกล้าม
ๆไหลๆเนาะเออ ไม่ <laughs> ไม่ใช่แหละ อื
ใช่เราก็เลยแบบคุยกับโค้ชเก่าว่า
ม
เราขอ drop ดีกว่า
เคยได้ยินข่าว
อืม
ค่ะ
ว่าใช้พวกสเตียรอยด์กันได้ไหม
กีฬาเพาะกายมันก็จะมีคำว่าสเตียรอยด์มันคือกลุ่มยาเนาะ
อืม อืม
มันจะมีหลายๆตัวมากๆที่เขาอาจจะแบบ
อืม
ให้ใช้ณตอนแข่งแต่ทีนี้ผู้หญิงเราจะไม่สามารถใช้ได้เท่าผู้ชาย
อืม อ่า
เพราะว่าด้วยความเป็นผู้หญิงเรามีฮอร์โมนมีหลายๆอย่างที่มันจะสวิงได้ง่ายกว่าแต่มันก็อาจจะมี
ฮะ อืม
ยาบางตัวที่เอาไว้กดฮอร์โมนผู้หญิงลง
อืม
แต่ไม่ได้หมายความว่าเป็นฮอร์โมนผู้ชายนะคะก็คือเหมือนณตอนนั้นอาจจะกดฮอร์โมนผู้หญิงไว้
อืม อืม อืม
เพื่อให้ กล้ามเนื้อมันชัดขึ้นเพราะด้วยความเป็นจริงแล้วผู้หญิงเราจะมีเอสโตรเจนที่พอเราเป็นประจำเดือน
อ๋อ อ่า
เราจะดูมีน้ำมีนวล
จร
มากกว่าปิกติ
ง พุงฉันป่องมาก
เออ
ใช่ไอ้ตัวพวกนี้ก็อาจจะมีเอฟเฟกต์เรื่องการไปกด
เลยอืม อ
เพื่อให้มัน
ืม
เราตัวไม่บวมณตอนที่เรา
อ๋อ
on season แข็ง
อืม
แต่พวกนี้ก็ต้องผ่านการหาหมอตรวจเลือดแล้วก็เลือกโค้ชที่พอจะมีความรู้
ร่างกายผู้หญิงไม่เหมือนผู้ชายเออมันจะมีตรงนี้
ใช่ค่ะ มันจะมีเรื่องตรงนี้
แล้วรางวัลที่น้องภูมิใจที่สุดเลย
ก็งานล่าสุดที่ไปแข่งที่อินเดียค่ะ
อืม
ชื่องานเชโรคลาสสิก ใช่เป็นงานที่น่าจะเป็นงานที่ใหญ่ที่สุดที่หนูเคยแข่ง
อืม
แล้วก็เป็นงานที่ได้ pro card ไอ้ตัวที่บอกว่าเป็นนักกีฬาอาชีพอะค่ะ
อืมได้ตัวนี้มา
อืม
ใช่แล้ว
กว่าจะได้มานี่นานเลยเนาะกี่ปีอะลูก
มายใช้เวลาแข่งประมาณ3 ปี
อ๋อ
ใช่แล้วตอนนี้นักกีฬาในไทยมี10คนที่มีหนูเป็นคนที่10พอดี
โอ้ยเก่งตบมือ
อ๋อเก่งสุดยอด
เออดีใจด้วยนะคะ
แล้วที่อินเดียนี่คือหมายความว่ารวมนักกีฬาจากทั่วโลกไหมครับหรือ
อืม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าอาจจะมีนักกีฬาอินเดียแข่งเยอะเพราะว่าเขาจัดบ้านเขาแต่
เยอะหน่อย บ้านเขาอ๋อ
อืม
ว่านักกีฬาจากทั่วทุกมุมโลกเขาก็จะบินมาแข่ง
อืม อืม
คือด้วยความที่ตารางงานนะคะมันจะมีในเว็บไซต์
อืม อืม
เพราะฉะนั้นนักกีฬาก็จะสามารถเลือกได้เลยว่าตัวเองอยากจะไปแข่งที่ประเทศอะไรเดือนไหน
อืม อืม
ตอนไหน
คือเราจะไม่ขยับรุ่นแล้วแล้วเป้าหมายของเราเองต่อไปของเราจะเป็นยังไงต่อไปคือ
เป้าหมายของมายก็คือกลับมาแก้จุดที่เรารู้สึกว่าเราด้อยแล้วเราก็ยัง
อืม
สู้อาจจะคิดว่าเราอาจจะยังสู้เขาไม่ได้ในจุดไหนบ้างเราก็กลับมาแก้
อืม อ
แล้วก็เรื่องขอืง
อ๋อ
ม
detail กล้ามเนื้อของมายเองมายคิดว่าตรงนี้มันยังดีได้มากขึ้นยังแก้ได้อีก
อืม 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 อืม
เราก็ปรับ
อื
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้ที่น้องคิดว่าน้องอยากจะแก้ของน้องเลยที่น้องรู้สึกว่าน้องต้องแก้คืออะไรครับ
ม อืม
น่าจะเป็น detail ขาค่ะ
ทำไมอะลูก
อ๋อ
หนูรู้สึกว่าตอน diet ลงมามันยังไม่ชัด
ไม่ชัด
อ๋
มากพอเพราะ
อ๋อ
อ
ว่าอาจจะเป็นด้วยอายุกล้ามเนื้อเราไม่ได้เยอะมากแล้วก็บวกกับ
อ่า อืมอืม
อาจจะมันยังมีจุดที่หนูคิดว่ามันน่าจะเล่นแล้วมันน่าจะดีได้มากกว่านี้
อ
อ๋
<laughs> ใช่ค่ะ
ื
อ
มเขาไม่ชอบขาเขาอยากให้ชัดกว่านี้
ใช่
ใช่กว่านี้
อ่
อ๋
แล้วก็
า
อ
อาจจะเป็นพวก detail กล้ามเนื้อต่างๆแบบไหล่หลังให้มันคมขึ้นชัดขึ้นเวลา diet ลงมา
โหยากนะเนี่ยมันเป็นมัดมัด
ยากยาก
มันเป็นเหมือนแกะสลักอะค่ะใช่
มัดกล้ามเนื้อ เออ
เราก็ต้องเล่นเหมือนเล่นแต่งมันเรื่อย
ใช่เพราะจริงๆแล้วกล้ามเนื้อที่ขึ้นเนี่ยผมมันไม่ได้ขึ้นง่ายๆด้วยนะต้องใช้ความอดทนสูงความมุ่งมั่นต้องสูงมากแล้วก็การหักห้ามใจ
ฮะ อืม อืมอืม อืมอืม
สูงมากเพราะ
แข่งกับตัวเองเนาะ
ๆใช่ค่ะแข่งกับ
ใช่แข่งกัน
เออ
ตัวเอง
เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ
แข่งกับตัวเอง
โดยเฉพาะบ้านเราอ่ะอาหารการกินเออของกินมัน
ของกินอร่อยมาก
ไม่เคยตะบะแตกไหมลูก
เคยค่ะหลังแข่ง
เออ
<laughs> กินอะไรกินอะไรอะ
ใช่ถ้าโค้ชแบบถ้าโค้ชแค่บอกว่าได้หนูก็กินเลย
พุ่งเลย
ใช่ชอบกินทุกอย่างเลยที่อร่อย
อะไรบ้างที่เราชอบมาก
อ๋อ
ช่วงนี้มันจะพิซซ่าบ่อยค่ะ
อ๋อโห ที่ตัวหนักตัวเลยตัว
ชีสเลยชีส ชีส
พิซซ่าบ่อยเบอร์เกอร์อาหารญี่ปุ่นชอบหมดทุกอย่าง
เออ
เพราะว่าเขาแบบว่าต้องควบคุมเรื่องอาหารเยอะไง
อ๋อ
ใช่เพราะว่าตอน
เออ
อื
diet ไม diet ประมาณ15
ม
week ใช่15 วิก็คือไม่ได้แตะขนมเลย
15 วิ
ไม่โหยเหรอลูกไม่โหยอ่ะนี่ขนาดวันนี้อยากกินของหวานยังคิดอย่างนี้เลย
โหยค่ะ ก็จะมีความแบบบางวันที่เรา mood แบบไม่ค่อยดีเราอาจจะตีกับตัวเองแบบ
<laughs> เออ
เอาตัวเองมาทำอะไรวะเนี่ย
เออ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 มันต้องมี
ใช่ใช่
อืม
ท้อร้องไห้มีไหมร้องไห้เสียใจแบบ
มี
โอ๊ยพอแล้วไม่เอาแล้วอย่างเงี้ย
มาจะแค่รู้สึกไม่ได้อยากไม่ได้แค่รู้สึกว่าแบบเขาเรียกอะไรนะ ไม่ได้ท้อที่จะเลิกทำแต่เรากลัวเราไม่ชนะ
อืม อ๋
อ๋อ
หนูกลัวว่าทำไปแล้วมันจะไม่ดี
อ เออ
กลัวทำไปแล้วเราแบบเรากลัวแพ้กลัวแพ้
กลัวแพ้อะเออกลัวแพ้
อ
ใช่
ฉันต้องชนะ
ืม
ใช่
เวทีนี้อืม
แล้วเรารู้สึกว่าวันนี้มายจะเป็นคนที่วางแผนทุกอย่างวันต่อวัน week ต่อ week
อืม
เราจะรู้เราจะทำการบ้านว่าสมมติวันนี้เราซ้อมส่วนนี้แล้วถ้ามันซ้อมออกมาได้ไม่ตามที่เรา
อืม
plan ไว้
อืม
เราจะรู้สึกว่าทำไมวันนี้เราไม่เต็มที่
อ
แล้วเราไม่อยากวิ่งช้ากว่าคนอื่นแม้แต่ก้าวเดียวหนูว่าไม่มีใครอยากได้ประสบการณ์อ่ะ
ืม อืม
ใช่ทุกคนเหมือนแบบทุกคนไปตรงนั้นเพราะว่าทุกคนอยากจะเป็นที่หนึ่ง
อืม อืม
มากกว่า
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเราเองก็ต้องตั้งเป้าหมายว่าเราไปก็ต้องได้
อืม อืม
เพราะว่าถ้าเรารู้สึกว่าโอเคเวทีนี้เราไปหาประสบการณ์เราจะไม่เต็มที่แหละ
อืม
เออ
เรารู้สึกว่าเราทำไปอย่างน้อยหุ่นประมาณนี้เราก็อาจจะติด top five
อืม
ไม่ต้องจริงจังมากก็ได้
อืม
แต่ถ้าเราตั้งเป้าหมายไว้ว่าเราจะต้องได้ที่หนึ่งเราจะทำทุกอย่าง
อืม
100%
มันไม่ได้เฉพาะเป็น นักกีฬานะเอาว่าเป็นได้ทุกๆอาชีพในเป้าหมายแบบเนี้
อืม
ใช่ค่ะ
ยคือไม่ว่าจะคุณทำงานหรือว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ ตั้งเป้าหมายแบบนักกีฬา สำเร็จแน่นอน
ใช่เพราะเป้าหมายเรามันจะเรามองภาพออกว่ามันจะเป็นแบบไหนแล้วเราจะชัดเจน
เราทำเต็มร้อยไงที่หนูบอกไงหนูก็ทำเต็มร้อยเกินร้อยด้วย
ใช่ค่ะ เกินร้อย
นักกีฬาเกินร้อยด้วยแล้วหนูเป็นเทรนเนอร์ด้วยถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
train ส่วนตัวไหม
ส่วนตัวค่ะ
ส่วนตัวด้วยแล้วคุณผู้ชมดูอยู่อยากจะให้น้องมายไป train ให้อย่างเงี้ยต้องติดต่อยังไงคะ
ก็ IG ได้ค่ะ IG ชื่อ IFBB Pro Smile ค่ะ
นี่เดี๋ยวขึ้นนี่ หนูจะดูแลทั้งเรื่องการรับประทานอาหารทั้งเรื่องการ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
กินทุกอย่างเลยไหม
โภชนาการแล้วก็เรื่องการ
อืม
train
อ
อ๋อ
ตารางก็จะจัดออกมาแบบตามวัตถุประสงค์ของตัวผู้เรียน
ืม อ๋อ
ใช่จะไม่ได้เอาตัวเองเป็นหลัก
อ๋อ
เออ
แต่ก็คือจะดูว่านักเรียนใช่ความต้องการของเขา
เอาความต้องการของเขาอืม
แมตช์ต่อไปของน้องคือ ตอนไหนครับจะเผื่อท่านผู้ชมได้ติดตาม
โอเคค่ะ แมตช์ต่อไปของไมค์นะคะคิดว่าจะเป็นอังกฤษช่วงปลายปีหน้าค่ะ
โอ้โห
ก็ถ้ายังไงฝากติดตามด้วยนะคะว่า diet รอบหน้าออกมาแล้วหุ่นจะเป็นแบบไหน
อ่าแล้ว
เดี๋ยวลงรูปให้ดูใน IG เรื่อยๆเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
เข้าไปดูในไอจีน้องนะครับแล้วก็สนอยากมีรูปร่างยังไงก็บอกน้องได้นี่ปรึกษา
ปรึกษาได้
ใช่ค่ะ
ได้
inbox มาได้คุยได้ว่าแบบว่าปรึกษาก่อนก็ได้เนอะอะไรอย่างงี้
ปรึกษาได้ ใช่ค่ะทักมาถามก่อนได้
อ๋อ
วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะน้องไม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมาก
ค์ขอให้
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ประสบความสำเร็จในทุกๆอย่างที่ทำเลย
ขอบคุณ
ขอบคุณมาก
แน่
ค่ะ
ครับนะ
ดีใจมากๆวันนี้ได้มาพูดคุยกับนักเพาะกายหญิง
ใช่
คนนี้ที่แบบว่ามี inspiration ว่าคือฉันอยากจะแบบว่าเป็นที่หนึ่ง
อ่า
เก่งมากๆเลยนะคะและที่นี่ที่ไหนคะพี่เอ
ยูไทม์ฟิตเนสครับผมอยู่ที่นวมินทร์ครับผมอยู่ที่โลตัสเลย
นี่สะดวกสบายอยู่นะ
รถโล่งมาตอนเช้ารถไม่ติดเลย
ก็ยังไงแล้วเนี่ยการออกกำลังกายก็เป็นสิ่งที่ดีนะทำให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ที่สำคัญเลย ตอนนี้มลภาวะต่างๆมันเยอะแยะมากมายโรคภัยไข้เจ็บก็เยอะยังไงก็อย่าลืมออกกำลังกายกัน
ใช่ ใช่ครับผมออกกำลังกายมันไม่ได้ครับได้กับตัวเองทั้งนั้นเลยครับผม
ใช่แล้วค่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้วกลับมาเจอกันใหม่นะคะในรายการ Sport Zabb Family เราสามคนลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
สปอร์ตแซ่บแฟมิลี่ สวัสดีครับ